ทีมงานหลักผักดีฟาร์มได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องหลายโตนะครับ มื้อนี้สำหรับผู้ใดเบิ่งราคาเบาๆทาง ถ่ายคลิปเฮานะครับมื้อนี้ ครับผม ครับ ชุดนี้สวยๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไล่เทียละโตบ้างอ่ะซ่าๆชัดๆมื้อนี้งัวบ่หลายเฮา
ครับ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 ผมตัวนี้ 23ครับ
ตัวนี้ 23 23,000 บาทหัวโลนธรรมชาติว่า
ครับ ครับหัวไอ้หัวหลุนครับหัวหลุน
23,000 บาท
ครับสีแดงดำ เราบานนี่ผมจะขายให้พี่น้องเป็นพิเศษนี่
ครับผม
ตัวละ20,000ครับ
ตัวละ20,000
ครับมันมีอยู่จักตัวละหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าตัวครับ
สีขาวนี่แมันว่า
ครับบนนี่ครับตัวสีขาว
หาตัวแสน
ครับเนี่ยครับ
หาตัวแสนนะครับทีมงานหลักผักดีฟาร์มเดี๋ยวผมตัดคลิปผู้เดียวเลยนะครับ
ตัวเท้าสองกับนี้
หาตัวแสน
สองสาม สี่ห้าตัวนี่แหละครับเนี่ย
ครับผม
ตัวละ20,000ครับ
นี่ครับงวดตัวละ20,000นะครับพ่อแม่พี่น้องมักตัวใด
ครับตัวละ 21กับมีตัวละ22กับมี
ครับรวมแล้ว50,000
ครับ
แต่ว่าขาย20,000แยกกับ20,000
ครับผม
ครับผมแยกตัวเดียวกับ20,000นะครับ
ครับ มักแม่นมักตัวไหน
นะ อันนี้หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง20,000นี่ครับหมายเลขสอง 20,000ตัวใหญ่นี่
20,000ครับ
20,000
20,000
เมื่ออันนี้สามนะครับ อันนี้สี่ ตัวนี้ตัวที่สี่
ครับ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
นี่ตัวที่ห้า20,000นะครับ
ครับเนี่ย
จุดนี้มีหาตัวตัวละ20,000 บาท
ครับ
ครับผมแม่นี่เดี๋ยว
แค่นั้นเท้าสาม
23,000 บาทนะครับ23,000 บาทแยกลูกออกไปแล้วนะครับ
แยกลูกออกแล้วบ้าง
พ่อกำลังเข่าต่ออยู่ มักตัวใดอีพ่อสวัสดีครับ
เนี่ยครับบัดนี้หัวหน่อยครับ
<laughs> งัวหน่อย
14 15 16ครับบัดนี้
ตัวใด14อ่ะ
คนครับตัวคนครับ
14
14 15หัวหลุน16
15 16นะครับ14 15 16
ครับก็ร้องได้ครับ
10 30,000 30,000กับเป็น45,000
ครับสามตัว
สามโต45,000ครับผม
ครับผมแข้งผมขาดี
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ
ตัวละ20,000นี่พอดีส่วนต่าง
ครับครับครับ
ค่าเก็บเกี่ยว20 ไร่ได้20,000พอดีนะครับพ่อแม่พี่น้องได้งวดตัวนี้ล่ะ คันพ่อแม่พี่น้องที่เก็บเป็น งัวเงินออมไว้นะครับทีมงานหลักผักดีฟาร์มจัดให้ราคาเบาๆสำหรับคน
ครับ20,000 ครับ
ขาดส่วนต่างออก
20,000ครับผม20,000บ่แม่นท่านเอาเลยนี่ครับกัดต่อได้อีก
นี่ครับผมหน้ากล้องหลังกล้องผมก็ถ่ายอยู่
นี่อาจารย์พันทายอยู่นี่ ครับผม
20,000ยี่พ่อว่าต่อได้อีกเด้อ
ครับต่อได้อีกครับ ครับต่อได้อีกครับ 20,000บ่แม่นท่านเอาเลยครับ
<laughs> กับมีเยอะหาโตนะครับ ทางพี่23,000 2ตัว16,000 17,000 18,000ทีมงานหลักผักดีฟาร์มรถไหนพ่อแม่พี่น้องใส่ ขาส่วนต่างแล้วนะครับค่าเก็บเกี่ยว
นั่นว่าท่านอ้วน
ครับผม แม่ก็กำลังเข่าต่ออยู่นะครับ
เงินน้อยนั่น 19,500ครับนั่น19,500นึงนั่นมองว่าสองครับนั่น
ครับผม เอาไอ้นี่ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้อง
086
086
8555
855
328
328นะครับครับผมครับผม
ครับอเนกครับพ่อใหญ่อเนกครับผมรัก
ขอบคุณหลายๆอ่ะ
ครับผมครับผม